สวัสดีครับ เพื่อนๆ Socialcam ครับ แล้วก็ ตอนนี้อาร์มอยู่ที่ แฟชั่นไอแลนด์นะครับ พอดีเพิ่งไปหาหมอมาไม่สบายแล้วก็ มากับคุณแม่ครับ วันนี้อยู่ที่ สเวนเซ่นแต่ว่ากินกันหมดแล้ว <laughs> ก็กินสเวนเซ่นกันหมดแล้วนะครับ ก็เลยไม่ได้ทำรอพ่อมารับ <laughs> ก็ นี่วันนี้ก็ไปซื้อ ออเรนทัลมา ซื้อครีมทามือนะครับ กับสเปรย์นะครับ เอาให้ดู แป๊บหนึ่งเดี๋ยวให้ดู นี่นะครับสองอันนี้ ก็คือก็ตอนแรกก็ใช้แล้วมันก็โอเคดีก็เลยอยากซื้อมาใช้ต่อนะครับ ผมสั้นมากตอนแรกกะว่าจะไม่อัดแล้วแต่ว่าคิดถึง Socialcam ไม่ได้อัดตั้งนานนะครับ ก็ยังไงก็อันนี้แม่นะครับ แม่ <laughs> ครับคุณแม่ ครับยังไงก็เดี๋ยว ไว้มีอะไรจะมา อัดเล่นใหม่นะครับบ๊ายบาย